ส่วนหนึ่งไปทำงาน เพื่อที่แก้นิวรณ์ อันนั้น การ ปฏิบัติก็เป็นการศึกษา เพื่อให้ รู้ถึงธาตุแท้ ถึงใจเราว่ามันต้องการอะไรกันแน่ ต้องการความสุขหรือต้องการความทุกข์หรือต้องการความไม่สุขต้องการความไม่ทุกข์ เราก็จะเห็น ว่าชีวิตนี่มันเป็นทุกข์ ไม่มีเวลา ใดที่มันจะไม่ทุกข์ พระพุทธเจ้าก็ตรัสความจริงว่า ทุกข์ ท่านก็เรียกชีวิตคือว่าทุกข์ ที่ไปที่มาของชีวิตและที่ไปที่มาของทุกข์คืออะไร ก็บอกว่าคือความอยาก ความอยากหลายตระกูลหลายเผ่าพันธุ์ แล้วก็ท่านบอกว่าทุกข์นี้ดับได้ ไม่เหลือวิสัย แล้วก็ มีวิธี ต้องมีวิธีต้องมีเทคนิค มันไม่ใช่ดับ โดยที่ไม่มีวิธีนะ แต่ทุกข์นี่มันดับของมันเองอยู่แล้ว นะ แต่ในกรณีที่มันไม่ดับทันทีเนี่ย อันนี้คือตัวแปร ความจริงมันเกิดแล้วมันก็ดับ แต่ในกรณีที่เราทุกข์ ดูเหมือนเสียว่าทุกข์ดูเหมือนจะทุกข์ไม่ดับ ก็เพราะเราไปกำเอาไว้นะ เหมือนกับ เรา ดับไฟเอาเป่ามันก็ดับ แต่ว่าสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือควันไฟเขม่าไฟ หรือกลิ่นควัน เราก็ต้องหาวิธีที่จะดับกลิ่นดับควันดับเขม่าควันอีกทีหนึ่งความจริงไฟมันดับไปแล้ว อันนี้คือความหมายที่เรามาทำ แต่มันต้องมี วิธีการแต่เราต้องรู้จักทุกข์จริงๆอะไรคืออะไรก่อนนะ ทุกข์จริงๆก็คือ ตัวชีวิตเอง มันเป็นทุกข์ เพราะว่ามันเป็นกฎทั้งธรรมชาติที่จะเป็นอย่างนั้นก็คือ มันเกิดขึ้น มา ทุกข์มันเกิดขึ้นมาตั้งอยู่มันก็ดับตลอดเวลา เรียกว่าอนิจจังกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตา และชีวิตนี้คืออนิจจังทุกขังอนัตตาก็ใช่ ชีวิตนี้คือทุกขังก็ใช่ชีวิตนี้คืออนัตตาก็ใช่ ชีวิตนี้คืออนิจจังก็ใช่ แต่ในเมื่อเราไม่ได้ศึกษาไม่ได้สดับไม่ได้ ปฏิบัติวิปัสสนาเราก็ไปเห็นเอา ชีวิตนี้เป็นของเรา มันก็เกิดความขัดแย้งขึ้นมา เพราะชีวิตนี้ตาม ความจริงของมันมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่เราสำคัญผิดว่าชีวิตนี้ของเรา มันก็เลยทุกข์หนักสองเท่า นะ ทุกข์ที่มันเป็นอยู่ โดย ธรรมชาติของมันเท่าหนึ่งทุกข์ที่เราไปสำคัญผิดอีกเท่าหนึ่ง นี่คือปัญหามันเกิด เมื่อเรามาปฏิบัตินี่เรามาสร้างปัญญา เพื่อที่จะให้เข้าใจว่าทุกข์นี่มันไม่ใช่เราเรานี่ไม่ใช่ทุกข์ แต่ทุกข์แต่เรามันก็คือตัวอนิจจังทุกขังอนัตตา ให้เข้าใจแค่นี้เมื่อเข้าใจได้แค่นี้เราก็จะปล่อยเราก็จะวาง เมื่อเราปล่อยวางแล้วเนี่ย มันก็จะ ไม่ทุกข์อีกต่อไป แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว เราเมื่อเราไม่เกิดปัญญาญาณแล้วก็ปล่อยวางไม่เป็น เมื่อเสียงมากระทบมันก็ยังกระทบเราอยู่ มันไม่ใช่กระทบ มันไม่ใช่กระทบรูป มันกระทบเรา มีเสียง ว่าก็ไม่ใช่ว่ารูปเป็นว่าเรา เวลาการกระทำ <coughs> มาเข้าทางตา มันก็ไม่ใช่กระทำของรูปแต่เป็นการกระทำของเรา มันกระทำใส่เราเนี่ย มีกลิ่นเข้ามามันก็ไม่ใช่กลิ่นของ อนิจจังทุกขังขังอนัตตาแล้วมันกลิ่นของเรากลิ่นของเราก็ต้องมีกลิ่นของเขานะ มีเป็นอย่างนี้ <coughs> ตัวมีเรา อยู่มีเขามันก็เลยมีสองอย่างขึ้นมา มีเรามีของเรา มีเขามีของเขา ความสำคัญผิดเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดเขาเรียกว่าวิปลาสวิปริต เรามนุษย์ทั่วไปวิปลาสเหมือนกันหมด คือเห็น ผิดเห็นผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง ความเป็นจริงคือชีวิตคืออนิจจังทุกขังอนัตตา แต่เราไปกลับไปเห็นไปว่ามันเป็นของเรา รูปของเราเสียงของเรากลิ่นของเรารสของเราสัมผัสของเรา ตาของเราหูของเราจมูกของเราลิ้นของเรากายของเราใจของเรา เราไปเห็นคลาดเคลื่อนแบบนี้ เพราะนั้นใครจะมาว่าเราไม่ได้ เราก็จะโกรธเราก็จะไม่พอใจเราก็จะไม่พูดด้วยกันเราก็จะชังกันเราก็จะ ดูถูกเหยียดหยามกันเราก็จะตำหนิกันขึ้นมาเนี่ยนี่เราไปเห็นว่ามันเป็นเราไอ้สิ่งเหล่านี้ได้ตามมาเพราะ ปัญญาเราไม่ทัน นี่เราจึงมาทำปัญญาทำเท่าไหร่มันก็ยัง ถ่ายถอนไอ้ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่ามัน เหนียวแน่นมันปลูกฝังลังลงปลูกพงลงลึกไป มายาวนาน ยากแก่การถ่ายถอน ดังนั้นเองในวิธีการที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ท่านก็สอนเรื่องให้เกิดปัญญาเพื่อจะให้ถ่ายถอน อุปาทานในตัวเราเนี่ยออกมาให้ได้ แต่มัน ไม่ใช่คนที่รู้แล้วจะมาถ่ายถอนให้เราหรือพระพุทธเจ้าจะมาถ่ายถอนให้เรา เราจะต้องถ่ายถอนเราเอง นะแต่ท่านบอกวิธีให้ เหมือนเราบอกเขาท่านบอกให้เราวิธีที่จะถอน หนามบ่งหนามออกจากเท้าเนี่ยท่านบอกวิธี แต่การที่จะถอนออกหรือไม่ออกเป็นเรื่องของเรา นะ ดังนั้นเอง เรามาปฏิบัติเพื่อสิ่งนี้ ไม่ปฏิบัติเพื่อจะเอาสุขสบาย ไม่ปฏิบัติเพื่อสวรรค์นิพพานอะไร ปฏิบัติเพื่อที่จะถ่ายถอนอุปาทาน นะ อุปาทานความสำคัญไม่หมายว่าเรา ทีนี้มันก็ ฟังดูเหมือนว่าจะทำได้แต่เมื่อมีการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อไหร่เนี่ยมันทำไม่ได้สักที เพราะอะไร ก็เพราะว่าเรา สติปัญญามันมาไม่ทันลืม นะมันหลงลืมสติ นี่แล้วครั้งที่เราก็ทำอยู่ทำไมมันจึงไม่ทันก็เพราะว่ามันไม่พอ เพราะสิ่งกระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมัน มีตลอดเวลา แต่ความรู้สึกตัวของเราเนี่ยมันเราทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ทำถูกบ้างผิดบ้าง ทำต่อเนื่องบ้างไม่ต่อเนื่องบ้าง แต่การกระทบมันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตลอดเวลาทีเดียว ตาก็เห็นอย่างต่อเนื่องหูก็ได้ยินอย่างต่อเนื่อง จมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสอารมณ์นึกคิดอย่างต่อเนื่อง แต่การตามรู้ของเรามันไม่ต่อเนื่องอันนี้คือปัญหา มันก็เลยขาดขาดเกินเกิน นะ ทีนี้เราจะทำเท่าไหร่ มันถึงจะพอ ดังนั้นเราก็จะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องใช้คำว่าระวังสังวร ตาที่มันเห็นก็ ฝึกไม่เห็นมันซะบ้าง หรือเห็นแล้ว แทนที่เราจะชอบหรือไม่ชอบก็ฝึกเฉยซะบ้าง นะ หูได้ยินเสียง นะ เราก็ควรจะไม่ควรจะฟังมันซะบ้างหรือฟังแล้วก็ไม่ควรจะให้มันมีความพอใจไม่พอใจ นี่เขาเรียกว่าสำรวมระวัง จมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสจิต คิดนึกเนี่ย เราก็สำรวมไม่ให้มันเป็นซะบ้างหรือจำเป็นต้องสัมผัส ก็ต้องระวังไม่ให้มันเกิดความพอใจหรือไม่พอใจ นี่คือวิธีระวัง แต่เมื่อเรายังทำไม่ได้มันก็จำเป็นต้องทุกข์แม้ว่าเราจะเจริญสติ สมาธิปัญญาอยู่ก็ตามเพราะว่ากำลัง นะมันไม่พอ เหมือนกับเรา จะดับไฟ ไฟมันไหม้ลุกกระทบแล้วก็ไหม้กระทบแล้วก็ไหม้ แต่ เราดับไม่ทันหรือบางครั้งน้ำไม่พอ มันก็เป็นธรรมดาเองที่เราจะต้องเร่าร้อนถูกมันไหม้ เป็นอย่างนี้เป็นอยู่ ปีแล้วปีเล่า เดือนแล้วเดือนเล่าชาติแล้วชาติเล่าชีวิตแล้วชีวิตเล่า เราก็ไม่เคยที่จะ เกิดความสลดสังเวชหรือไม่เคยที่จะเข็ดหลาบ ไม่เคยที่จะเบื่อหน่าย เราก็ยังพอใจที่จะ รักพอใจที่จะชังพอใจที่จะสำคัญมั่นหมายว่าเราว่าเขาอยู่เรื่อยไป นะ อันนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ ต้องพยายามต่อไป วันนี้มันไม่รู้พรุ่งนี้มันอาจจะรู้พรุ่งนี้ไม่รู้ ปีหน้าเดือนหน้ามันอาจจะรู้ปีหน้าเดือนหน้าไม่รู้ชาติหน้ามันก็อาจจะรู้ พยายามมันเรื่อยไป นะ แต่สำหรับคนไม่พยายาม มันจะไม่มีวันที่จะรู้เลยมันจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนชาติ นับชาติไม่ถ้วน แต่ในเมื่อเรามาพบคำสอนพระพุทธเจ้าท่าน บอกว่าให้มีความรักที่จะทำคือมีศรัทธาที่จะทำสองเพียรอย่างไม่หยุดยั้ง สามเพียรด้วย สติเพียรด้วยสมาธิเพียรด้วยปัญญา ไม่ได้เพียรด้วยกิเลสตัณหาอุปาทาน แต่บางครั้งเราก็ยังไปเผลอเพียรตามกิเลสตัณหาอุปาทาน แต่เราตั้งใจว่าจะเพียรด้วยสติสมาธิปัญญา แต่พอมันเผลอทีไร เราก็เพียรด้วยอวิชชาตัณหาอุปาทาน เข้าไปอีก เพราะนั้นมันก็จึงเหลือน้อยเข้าไปอีก เวลาที่จะทำมันน้อยอยู่แล้ว แล้วเวลาอวิชชาตัณหาอุปาทานมันเผลอไปทำตามมันก็ยิ่งน้อยเข้าไปอีก มันไม่เป็นเวลาของสติสมาธิปัญญาแบบเต็มๆมันถึงได้ช้า เราจะสังเกตเห็นว่าเราทำสักพักหนึ่งเราก็เลิกไปทำนั้นสักพักหนึ่งเราก็วิ่งไปทำนี้สักพักหนึ่งแล้วก็ ไป อันนั้นอันนี้มันก็แย่งเวลาเราไปเรื่อยๆไอ้ความคิดนั่นนะ ทั้งๆที่ว่าเวลามันน้อยอยู่แล้วเราก็ถูกแย่งไปอีกเนี่ยมันถึงได้ช้า นะ ดังนั้นเองก็ เราก็ไม่ควรที่จะท้อถอยพยายามไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่า ความพยายามของเราเนี่ยมันเป็นนิสัย นะท่านบอกว่าเมื่อพยายามถึงที่สุดแล้วเนี่ย มันจะมีสิ่งช่วย ท่านได้ยกอุปมาเหมือนมหาชนก ที่ได้ใช้วิริยะบารมี เมื่อเรือล่มแล้ว ก็พยายามว่าย คนอื่นว่ายไปแล้วก็จมหมด แต่มหาชนกว่ายไปแล้วมีความพยายามไม่หยุด แม้ว่าจะมองไม่เห็นฝั่งเห็นขอบเห็นฝั่งว่า ฝั่งทะเลมันอยู่ตรงไหน ในที่สุดก็มีเทวดาประจำทะเล มาถาม ว่า ท่านจะว่ายไปทำไม ขอบทะเลฝั่งทะเล ยังมองไม่เห็นเลยท่านจะว่ายเอาอะไร ท่านก็เลยตอบว่าตราบใดที่ข้าพเจ้ามีกำลังอยู่ ข้าพเจ้าก็จะว่ายไป ตามหน้าที่ที่มีกำลัง เมื่อหมดกำลังเมื่อไหร่ข้าพเจ้าก็เลิกเพื่อได้ทำหน้าที่ว่ายังทำได้อยู่ นั่นคือ ความตั้งใจของข้าพเจ้า เมื่อเทวดาได้ฟังอย่างนี้ก็เกิดความประทับใจว่าโอ้ บุรุษผู้นี้ช่างมีความเพียรเป็นเลิศ ก็เลยเกิดความเห็นใจ ก็ได้อุ้มขึ้นฝั่ง ได้พา มหาชนกขึ้นฝั่งไป อันนี้เป็นอุปมา อุปไมย ว่าเมื่อเราพยายามเพียรพยายามถึงที่สุดแล้วมันจะมีสิ่งช่วยแต่ขอให้พยายามถึงที่สุดเสียก่อน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม แล้วมันจะมีสิ่งช่วย หรืออุปมาหนึ่งท่านบอกว่า เมื่อไฟป่ามา มันไหม้ กอไร่กอไผ่ที่นกทั้งหลายอาศัยอยู่ นกทั้งหลายก็พากันบินหนีตายไปหมดเหลือนกอยู่ตัวเดียว นกน้อยตัวนี้เมื่อเห็นว่า ไฟไหม้ต้นไผ่ที่อยู่อาศัย ก็เลยเกิดความกตัญญูต่อต้นไผ่ว่าได้อยู่อาศัยมานาน เมื่อมีไฟป่ามาลุกลานอย่างนี้แล้วเราจะบินหนีทิ้งไปก็ใช่ที่ เหมือนไม่มีความกตัญญูกตเวทีต่อต้นไผ่ที่ได้อยู่อาศัยมานาน ก็เลยบินไปที่หนองน้ำแล้วก็ชุบตัวลงในหนองน้ำแล้วก็มา ดับไฟ บินมาสลัด น้ำที่ติดปีก นั้นให้ดับไฟ เทพยดาที่อยู่บนฟ้าก็มองเห็น ว่าความพยายามของนกน้อยตัวนี้มันเป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่ แม้ว่าการดับไฟมันจะเป็นไปไม่ได้ในร้อยในพันเปอร์เซ็นต์ก็ตามแต่เทวดาได้สรรเสริญ น้ำใจของนกตัวนั้น ก็ลงมาถามว่าเจ้านกน้อยเจ้าทำอะไร ถ้าข้าพเจ้า กำลังจะดับไฟมันจะเป็นไปได้อย่างไร การที่ข้าพเจ้าดับไฟเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะดับหรือไม่ดับแต่ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่ อย่างเต็มความสามารถแล้วไฟจะดับไม่ดับมันเป็นเรื่องของไฟ แต่ที่สำคัญข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่ เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีต่อ ต้นไผ่ก็เป็นพอใจแล้ว เมื่อเทพพระเจ้าเทพยดาได้ฟังดังนี้ก็เกิดศรัทธา บันดาลฝนตกลงมาหาใหญ่ไฟก็ดับไปทั้งป่า ฉันใดก็ดีเมื่อเราได้พยายามทุกวิถีทางแล้วเนี่ยมันจะมีสิ่งช่วย เกิดขึ้น แต่ที่เราพยายามไม่สำเร็จเพราะมันพยายามด้วยความอยาก แต่เมื่อไหร่เราสละความอยากเมื่อไหร่ ทำตามหน้าที่ เหมือนนกน้อยตัวนั้น ไม่ทำตามหน้าที่ไม่ได้อยากให้ไฟนี่มันดับ แต่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ให้ถูกต้องที่สุด ไฟจะดับหรือไม่ดับเป็นเรื่องของไฟกิเลสมันจะหมดไม่หมดเป็นเรื่องของกิเลสไม่ใช่เรื่องของเรา แต่หน้าที่ของเราคือทำหน้าที่เพียรให้ถึงที่สุดเพียรให้ถูกต้องที่สุดเพียรให้ต่อเนื่องที่สุด และเพียรอย่างฉลาดที่สุด ที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเอง เราจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะท้อถอยนะ ให้ทำตามหน้าที่ เผื่อว่าเราสามารถที่จะ เผลอลืมอยากไปนะ เวลาใดเวลาหนึ่ง เพราะทุกวันนี้เพียรด้วยความอยาก เมื่อมันไม่ได้สมอยากเราก็เบื่อแล้วก็หน่ายแล้วก็หาทางหลีกตรงนั้นหลบตรงนี้ ไปเรื่อยๆ เพราะมันไม่ได้สมอยาก แต่ถ้าเพียรไปมันจะได้ไม่ได้มันจะอยากไม่อยากไม่สนใจเพียรไปเรื่อยๆ ไม่เบื่อไม่หน่ายไม่หาทาง แวะ เวียน ไปตามกิเลส <coughs> มันก็จะมีโอกาสขึ้นมาบ้างนะ อันนั้นก็ลองไปพิจารณาดู นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วสักวันหนึ่ง มันก็ ความเพียรของเรานี้มันมีผล จะมีผลมากผลน้อย แค่ไหนนี่ขึ้นอยู่ความตั้งใจของเราว่าความตั้งใจของเราเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ตั้งใจเพียรเพื่ออะไร เพื่อได้ตามอยากหรือเพื่อตามหน้าที่หรือเพื่อ ที่จะ กตัญญูต่อพระศาสนา รักษาเพียรเพื่อรักษาพระศาสนา ให้ตั้งใจให้ถูก เมื่อตั้งใจถูกแล้วนี่มันจะได้ผลไว แต่ที่ได้ผลช้าเพราะเราตั้งใจไม่ถูกเท่านั้นเอง นะก็ลองไปพิจารณาดู ความตั้งใจของเรานั้น มันถูกต้อง มากน้อยแค่ไหนนะ เราทำตามอยากหรือเราทำตาม หน้าที่ มันก็จะ ได้คำตอบออกมาเมื่อไหร่ เมื่อนั้นก็คือผลสำเร็จนะ เพราะฉะนั้นในช่วง เย็นวันนี้ก็เป็นการสรุปท้ายแค่นี้ แล้วเราก็ มีโอกาสใดที่ เรามีโอกาสได้ทำก็จะทำอีก แต่ ถ้าเราเป็นผู้ที่เพียรโดยนิสัยแล้วเนี่ยมันจะถึงโอกาสหรือไม่ถึงโอกาสมีโอกาสหรือไม่มีโอกาสมันก็ทำอยู่นั่นเอง แต่ถ้าเราไม่ได้เพียรจนเป็นนิสัยมันก็จะต่อรอเวลานั้นเวลานี้ไปเรื่อยๆมันในที่สุดมันก็หมดเวลา แต่ถ้าหากว่าเราเข้าใจใน concept นี้ใน ความหมายนี้มันไม่มีคำว่าเวลา มันมีแต่คำว่าหน้าที่เท่านั้นเองนะ ก็ขออนุโมทนา